เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าสะพัดอาเซียนกันเลยทีเดียวที่ไทยลีกของเราไวรัลโด่งดังที่สามารถกุมความยิ่งใหญ่กับรายการชิงแชมป์สโมสรอาเซียนได้สำเร็จนะครับงานนี้ก็ทำเอาแฟนเวียดนามไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งและล่าสุดเนี่ยเรื่องอัปยศก็เกิดขึ้นครับเมื่อแฟนคลับของทีมชาติเวียดนามนั้นไร้สติสับแหลกธีราทรที่มีอาการบาดเจ็บในเกมการแข่งขันล่าสุดโอ้โหต้องบอกเลยว่าคอมเมนต์กันมาเยอะมากๆและสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับมีข่าวล่าสุดออกมาว่าวิกฤตแข้งบราซิลหลังจากตอนนี้เหมือนจะถูกแบนจากแข้งทีมชาติเวียดนามเองเพราะโดดเด่นรวยเกินหน้าเกินตา สามหมื่น ล้านปิดท้ายกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับทีมชาติไทยยู ยี่สิบ ปีที่จะมีรายการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเพื่อมีโควต้าไปฟุตบอลโลกแต่ก็มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดทุกท่านนะครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยรวมถึงเรื่องราวต่างๆนานาของอาเซียนนะครับที่ต้องบอกเลยว่าชั่วโมงนี้เนี่ยการแข่งขันที่น่าจะได้ลุ้นและก็ในตามคงจะหนีไม่พ้นช้อปปี้ครับซึ่งเป็นรายการเปรียบเสมือนชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนะครับที่มีหลายสโมสรจากทั้งแชมป์ลีกรองแชมป์ลีกหรือว่าสโมสรที่ผ่านการคัดเลือกมาร่วมแข่งขันครับในไทยเราเนี่ยก็มีอยู่สองสโมสรคือ บี จี ปทุมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งรายการนี้มันแตกต่างแบบไหนก็คือรางวัลเนี่ยเหมือนจะรวมๆแล้วเกือบยี่สิบล้านเลยถ้าเกิดว่าทีมใดคว้าแชมป์ได้โดยเกมก่อนหน้านี้ครับก็เป็น บี จี ปทุมนะที่ผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มไร้พ่ายนะครับผ่านเข้าร่วมกับมาคัสซาจากอินโดนีเซียครับก็ไปรอเจอบุรีรัมย์รอเจอคองอันฮานอยแล้วเกมล่าสุดที่แข่งขันกันเพิ่งจบไปหมาดๆครับก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากไทยเราที่เอาชนะกัวลาลัมเปอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ว่าเกมนี้ต้องสังเวยกับอาการบาดเจ็บของธีราทรนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยก็เป็นฝั่งของคองอันฮานอยครับที่เก็บชัยชนะเหนือบอร์นิโอจากอินโดนีเซียไปได้เช่นเดียวกันก็เลยทำให้ในตารางการแข่งขันกลุ่ม บี ครับผลก็ปรากฏว่าทีมจากเวียดนามคองอันฮานอยของมาโน่โพกิ้งคุมทีมอยู่เนี่ยเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มส่วนอีกทีมหนึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้ารอบเป็นอันดับสองของกลุ่มนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าไทยลีกของเราครับรายการแข่งขันรายการนี้เนี่ยยังไงก็สามารถเข้าชิงได้เพราะบุรีรัมย์ต้องโคจรมาเจอกับ บี จี ประทุมยูไนเต็ดซึ่งการที่ไทยลีกของเราสามารถผ่านเข้ารอบชิงทั้งที่ยังไม่ได้แข่งขันเนี่ยมันก็เลยทำให้ในอาเซียนอิจฉาตาร้อนกันยกใหญ่พร้อมกับสดุดีนะครับว่าไทยลีกคือของจริงแน่ๆเพราะผ่านเข้าชิงมาแบบนี้เนี่ยมันเกินหน้าเกินตาโดยเฉพาะเวียดนามครับที่ทีมแชมป์เก่าของพวกเขาตกรอบไปก็มีเพียงของอันฮานอยของมาโน่โพกิ้งเท่านั้นแหละครับที่จะต้องไปเจอกับมาคัสซาจากอินโดนีเซียโดยการแข่งขันก็จะเริ่มในเดือนเมษายนเลยนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ต้นเดือน บุรีรัมย์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน บี จี ในเกมแรกส่วนเกมที่สองก็เป็น บี จี ปทุมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์การแข่งขันรอบนี้ก็เล่นกันแบบเหย้าและก็เยือนนะครับซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงว่าใครจะสามารถผ่านเข้ารอบไปได้จะเป็น บี จี หรือว่าอีสานใต้จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยคอมเมนต์ของอาเซียนเนี่ยก็เสียงแตกนะครับเขาถึงกับบอกว่าครั้งหน้าเนี่ยควรมีกฎเกณฑ์นะห้ามสโมสรจากประเทศเดียวกันลงเล่นในรอบรองชนะเลิศดูดูครับนี่ก็ต้องออกกฎรู้สึกว่า <laughs> ไม่มีชาติไหนที่จะออกกฎแบบนี้ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาก็มีการทำนายนะเขาบอกว่านัดชิงชนะเลิศเนี่ยจะเป็นการพบกันระหว่างบุรีรัมย์เจอกับคองอันฮานอยคู่นี้ก็น่าดูน่าชมเลยครับเพราะว่าเกมแรกที่เจอกันในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยบุรีรัมย์ไปแพ้ของอันฮานอยสองประตูต่อหนึ่งแบบไม่น่าเชื่อว่าจะแพ้ได้เพราะว่าช่วงนั้นบุรีรัมย์ฟอร์มดีเหลือเกินหรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าฉันเป็นชาวอินโดนีเซียแต่ว่าฉันเนี่ยสนับสนุนบุรีรัมย์อยู่แล้วเจอกันรอบชิงฉันคิดว่าบุรีรัมย์จะสามารถคว้าแชมป์ในรายการนี้ได้นี่ก็เป็นเพียงคอมเมนต์ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับแต่คอมเมนต์เด็ดๆและก็คอมเมนต์ที่เหมือนจะไร้สปิริตที่สุดเนี่ยก็เป็นทางฝั่งฝั่งเวียดนามกับจังหวะช็อตของธีราทรมีอาการบาดเจ็บนะครับสื่อของเวียดนามเขาพูดถึงข่าวนี้กันเยอะมากๆเพราะว่าอย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบกันมาก่อนหน้านี้ครับธีราทรเองก็เหมือนจะเป็นเป้าของสื่อเวียดนามอยู่ตลอดในการกล่าวหาเอ่ยขนาดที่แข่งขันอาเซียนคัพเนี่ยผู้เล่นของเวียดนามที่คว้าแชมป์ก็ยังพูดถึงธีราทรนะครับทั้งที่มันผ่านมาสองปีสามปีแต่ก็ยังไม่วายที่จะพูดถึงจนได้ซึ่งอาการบาดเจ็บของธีราทรรอบนี้ครับก็มีคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามคอมเมนต์กันออกมาเยอะมากแต่คอมเมนต์ในทิศทางที่ไม่ดีไม่มีสปิริตจริงๆถ้าเกิดเห็นเพื่อนร่วมอาชีพบาดเจ็บขนาดนี้ก็น่าจะต้องให้กำลังใจกันแหละครับแต่ว่าแฟนเวียดนามไม่ใช่แบบนั้นนะครับนี่ขนาดเหงียนซวนซอนที่มีอาการบาดเจ็บขาหักในการเล่นกับไทยเราเนี่ยเราเองก็ยังให้กำลังใจนะเป็นห่วงแต่เวียดนามไม่เลยครับตอนนี้ธีราทรมีอาการบาดเจ็บเนี่ยคอมเมนต์ถล่มทลายรวมถึงหลังจบเกมด้วยบอกว่าเป็นกรรมบ้างแหละบอกว่าไม่มีคุณธรรมบ้างแหละคอมเมนต์กันเข้ามาได้ยังไงก็ยังไม่ทราบนะครับซึ่งผมเองก็จะมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยกับคอมเมนต์แฟนเวียดนามโดยคอมเมนต์แรกครับเขาก็บอกว่าหนึ่งในผู้เล่นดีเด่นนะเรียกได้ว่าเป็นฟูลแบ็กที่ดีที่สุดของประวัติศาสตร์ในอาเซียนคอมเมนต์นี้คอมเมนต์ดีนะแต่มีคอมเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่าธีราทรเนี่ยเป็นผู้เล่นมีพรสวรรค์นะแต่ก็ไม่มีคุณธรรมอีกเมนต์หนึ่งก็บอกว่ายังเป็นผู้เล่นที่หยาบคายและก็เล่นสกปรกที่สุดในอาเซียนอีกด้วยหรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าดีหรือไม่ดีก็ไม่แน่นอนนะแต่ว่าดีที่สุดเนี่ยฉันคิดว่าไม่ใช่แต่สิ่งที่ ฉันคิดว่าตัวของธีราทรดีก็คือการเล่นสกปรกที่อยู่ในระดับโลกไปแล้ว หรือว่าอีกคอมเมนต์นึงเขาบอกว่าเวรกรรมเนี่ยไม่ละเว้นใครทั้งสิ้น โอ้โห แต่ละเมนต์คืออ่านแล้วก็ฉุนไปด้วยเหมือนกันนะครับ เอามาต่อที่คอมเมนต์นึงเขาบอกว่าฉันหัวเราะกับจังหวะนี้บ่อยมากๆ นี่คือมวยไทยธีราทรเล่นฟุตบอลด้วยศอก เท้าก็เลยไม่สำคัญเท่าไหร่ อีกคอมเมนต์หนึ่งครับ เขาบอกว่าเป็นฟูลแบ็กที่เก่งที่สุดในอาเซียนนะ และเป็นผู้เล่นที่อยากจะเอาชนะผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา และอีกจุดเด่นหนึ่งของเขาก็คือเจ้าเล่ห์ที่สุดในอาเซียน แต่ก็ยังมีคอมเมนต์ที่เหมือนให้กำลังใจนะ เขาบอกว่านักเตะไทยเก่งมากๆ เล่นเก่ง รู้วิธีทำให้ฝ่ายตรงข้ามหงุดหงิด แม้แต่ไปเล่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังทำให้ฝ่ายตรงข้ามเคารพนับถือ แต่ว่าทริคเนี่ยพวกเขาต้องเก่งจริงๆถึงจะทำได้แบบนี้ หายากมากๆ ถึงแม้ว่าเราไม่ชอบธีราทรนะ แต่ว่าฝั่งไทยเขายกธีราทรเป็นไอดอลและก็เป็น legend ของเมืองไทยได้เลย จริงครับ คือธีราทรเนี่ยแทบไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้ว คว้าแชมป์เจลีกอยู่กับสโมสรในเจลีกมาสองสโมสร สโมสรแรกเนี่ยอาจจะไม่สำเร็จ แต่ว่าสโมสรที่สองกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสสำเร็จถึงขั้นคว้าแชมป์เจลีกได้เลย และก็เคยติดผู้เล่นยอดเยี่ยมของเอเชียด้วยนะครับ เป็นแบ็กซ้ายของเอเชียไปแล้ว ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับ เขาบอกว่าเขาถือว่าเป็นฟูลแบ็กเก่งที่สุดในอาเซียนแล้วแหละ แต่ว่าเขาเล่นปีกตลอดเวลานะ และก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยเท้ามากนัก โอ้โห เมนนี้เหมือนจะบอกว่าโดนศอกนะครับ โดนศอกบ่อย แต่คนที่โดนเนี่ยก็เป็นเตียนวันเฮาเลยครับ อ่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่งครับ เขาบอกว่าเมื่อฉันดูฟุตบอลแล้วเนี่ย ก็อยากให้คนหักแขนหักขา และก็หัวเราะเยาะธีราทรเนี่ยครับ คือไม่ชอบกันถึงขนาดนี้เลยนะครับสำหรับแฟนเวียดนาม เมนต่อมาครับ เขาก็บอกว่าแฟนบอลชาวไทยเนี่ยได้ล้อเลียนอาการบาดเจ็บของเหงียนซวนซอน และตอนนี้นักเตะของพวกเขาก็ได้รับการลงโทษ ดีใจและก็พอใจมากๆ ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับ ก็ถือว่าพูดดีเลย เขาบอกว่าเอ็นฉีกขาดของธีราทรหรือว่าหมอนรองกระดูกหักเนี่ยอาจจะต้องพักรักษาตัวนานถึงหนึ่งปี นักเตะคนนี้เก่งมากๆ น่าเสียดายจริงๆ เรามาดูแลเขาเถอะ สนามเด็กเล่นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นสกปรกเนี่ย ก็ต้องมีกรรมการตัดสิน เวียดนามควรละทิ้งความเห็นแก่ตัว เห็นพวกเขาเล่นดีก็เกลียดพวกเขา ถึงแม้ว่าฉันจะรักเวียดนามมาก แต่นั่นคือข้อเท็จจริง ธีราทรไม่ผิดเลยที่เขาเล่นได้ดี แล้วก็ยกระดับมาตรฐานของอาเซียนเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับของแฟนเวียดนาม หลายคอมเมนต์ก็ยกย่องธีราทรนะ แต่ก็จะมีแขวะมีแซะอยู่บ้างว่าเอ้ยธีราทรเล่นหนักเล่นแรงยั่วโมโหเก่ง แต่การที่ธีราทรยั่วโมโหเนี่ยก็ไม่ได้ผิดกติกานะครับ แล้วก็ไม่ได้นอกเกมขนาดนั้นก็มีบ้างแหละจังหวะเหมือนฉุนเฉียวเพราะว่าเวียดนามเขาก็เล่นหนักตุกติกแรงเช่นเดียวกัน แต่ว่าเมื่อบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยควรที่จะให้กำลังใจนะครับ อย่างเหงียนโนเซินเจ็บเราก็ไม่ได้เยาะเย้ยเหงียนโนเซินเลย ก็พยายามให้กำลังใจแต่ว่าตัวเหงียนโนเซินเนี่ยขาหักแต่ปากยังดีนะครับ ยังมาต่อว่าสุภโชคอีกแบบนี้ก็แย่เหมือนกันนะครับอ้าวมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงเลยครับ เรื่องนี้เป็นข่าวร้ายของแฟนบอลไทยกันเลยทีเดียว เมื่อล่าสุดโอลิมปิกลียงครับ ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่า เอราวันกานิเยเนี่ยดาวรุ่งจากสโมสรต้องขอถอนตัวจากทีมชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีอย่างน่าเสียดายครับเนื่องจากได้รับบาดเจ็บในระหว่างการฝึกซ้อมซึ่งทางต้นสังกัดอย่างลียงเนี่ยก็ได้ยืนยันออกมาว่าต้องใช้เวลาพักฟื้นเนี่ยราวสี่สัปดาห์นะครับส่งผลให้เจ้าตัวเองก็จะพลาดโอกาสสำคัญในการลุยศึกฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์เอเชียที่จะเริ่มแข่งขันในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับโดยทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการคว้าตั๋วไปสู่ฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับแน่นอนว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่ทั้งต่อการทำทีมของโค้ชต่อแฟนบอลชาวไทยแล้วก็ต่อตัวของเอราวันกานิเยเองครับแต่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะกับปัญหาอาการบาดเจ็บการขาดหายไปของเอราวันเนี่ยผมว่ามันเป็นความเสียหายสำคัญเลยสำหรับทีมชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปี เนื่องจากตัวของน้องเองครับก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับการจับตามองอย่างมากมายเพราะว่าผลงานเนี่ยโดดเด่นทั้งในกับสโมสรลียงเองกับทีมชาติไทยเราที่ขยับขึ้นเล่นถึงอายุ ยี่สิบสาม ปีเลยซึ่งโค้ชทีมชาติไทยของเราอย่างเอเมอร์สันเปไรราเนี่ยก็ดึงกลับออกมาบอกว่าน่าเสียดายนะครับแต่ก็ยังมั่นใจในศักยภาพของนักเตะไทยชุดปัจจุบันครับซึ่งจุดเด่นของทีมเราชุดนี้เนี่ยก็เหมือนการเล่นร่วมกันแหละเล่นร่วมกันได้ดีมีนักเตะที่เทคนิคเยอะมากๆแข็งแกร่งถึงแม้ว่าเอาตามตรงเราอาจจะเป็นรองเกาหลีใต้เป็นรองญี่ปุ่นเป็นรองซีเรียแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับในเกมทัวร์นาเมนต์ใหญ่แบบนี้เชื่อว่านักกีฬาของซีเรียเองเนี่ยก็ไม่น่าจะโดดเด่นขนาดนั้นเพราะว่าล่าสุดซีเรียเองครับก็เดินทางถึงประเทศจีนเรียบร้อยเพื่อที่จะปรับสภาพร่างกายให้ fresh และก็เร็วยิ่งขึ้นและก็ยังได้มีการอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนอยู่ ยี่สิบ ปีนะครับแต่ว่าแพ้ไปหนึ่งต่อสามซึ่งการแพ้แบบนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นข้อดีของเราในการเจอกันนะจีนกับไทยในเวลาเจอกันเนี่ยก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ฝั่งของซีเรียเขาก็ยืนยันออกมาแหละว่าทีมของเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆโดยการอุ่นเครื่องนะครับการเตรียมทีมเนี่ยซีเรียก็ชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งและเกมที่ชนะเนี่ยก็ชนะอินเดีย หกหนึ่ง ชนะอินโดนีเซีย สองศูนย์ ซึ่งเกมแรกพวกเขาจะพบกับเกาหลีใต้ส่วนเราเกมแรกจะพบกับญี่ปุ่นทัวร์นาเมนต์นี้ถ้าเกิดว่าเราผ่านไปได้เข้ารอบไปได้เนี่ยโอ้โหไม่ต้องกลัวใครแล้วครับผ่านเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเอเชียได้ที่สุดของบอลไทยจริงๆถ้าเกิดเอาได้นะยังไงก็รอชมกันครับเริ่มแข่งขัน สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เกมแรกจะประเดิมสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่นกันเลยปิดท้ายกันที่อีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดถึงนะแต่มันมีดราม่าของทีมชาติเวียดนามออกมาอีกแล้วครับกับกรณีของเหงียนซวนเซินล่าสุดเนี่ยเหมือนจะโดนแบนจากแข้งเพื่อนร่วมทีมเพราะว่าตอนนี้เหงียนซวนเซินครับกลายเป็นศูนย์กลางของกระแสดราม่าอย่างร้อนแรงหลังจากคว้าโบนัสมหาศาลที่จบชิงแชมป์อาเซียนไป สามหมื่น ล้านดองหรือคิดเป็นเงินไทยราวๆเกือบ สามสิบ ล้านบาทโอ้โหนี่ถือว่าเยอะมากนะครับกับการแข่งขันเพียงแค่หนึ่งทัวร์นาเมนต์ซึ่งนอกจากได้รางวัล สามหมื่น ล้านนี้แล้วเนี่ยก็ยังได้รางวัลก้อนโตครับรับอพาร์ตเมนต์สุดหรูในกรุงฮานอยมูลค่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์และรถยนต์หรูอีกสองคันโอ้โหนี่ถือว่า อู้ฟู่เลยนะครับและเรื่องนี้แหละที่มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่พอใจในหมู่เพื่อนร่วมทีมที่มองว่ารางวัลที่ได้รับนั้นไม่สมดุลกับความพยายามของทุกคนในทีมเลยโดยก็มีการพูดถึงเป็นอย่างมากจากแคมป์ทีมชาติของเวียดนามเองนะครับบอกว่าความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่ผลงานของเหงียนซวนซอนเพียงคนเดียวนะหลายแหล่งข่าวเองครับก็มีรายงานว่านักเตะบางคนแสดงความไม่พอใจอย่างเงียบๆเกี่ยวกับการจัดสรรโบนัสที่ไม่เท่าเทียมโดยเฉพาะนักเตะตัวหลักที่ลงสนามเต็มครบ เก้าสิบ นาทีทุกนัดเนี่ยแต่กลับได้โบนัสเพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับซุปตาเหงียนซวนเซินคนนี้แม่งานนี้จะเป็นกาดำในวงเพื่อนร่วมทีมหรือเปล่าซึ่งก็ยังมีข่าวออกมาอีกนะครับว่าพวกเขาไม่ได้เพียงแค่อิจฉาเท่านั้นแต่ถึงขั้นไม่พอใจเลยซึ่งก็ได้มีการสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนนะครับในงานฉลองแชมป์หลังจากมีการสังเกตว่าบรรยากาศในทีมไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรนะ นักเตะบางคนเนี่ยก็หลีกเลี่ยงการถ่ายรูปกับเหงียนซวนเซินซึ่งผมเองก็คิดว่ากระแสดราม่านี้มันจะยังไม่จบง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าเจ้าซวนเซินยังได้รับรางวัลต่อเนื่องแบบนี้ได้รับรางวัลต่อเนื่องมาตั้งแต่หลังจบทัวร์นาเมนต์จนถึงวันนี้ก็ยังได้รับนะครับหมาดๆเลยนะเหมือนจะย้อนไป สองสาม วันที่แล้วนะครับก็ได้รับอพาร์ตเมนต์ใจกลางกรุงฮานอยมูลค่าหนึ่งล้านดอลลาร์เกือบสามสิบล้านบาทแล้วครับอันนี้โดยก็มีการพูดถึงว่าผู้จัดการทีมเนี่ยอาจจะต้องจัดประชุมภายในเพื่อเคลียร์ปัญหาความไม่พอใจนะครับในขณะที่แฟนบอลเวียดนามเองก็เริ่มที่จะแตกเป็นสองก๊กสองเหล่าก๊กหนึ่งก็บูชาเหงียนซวนเซินแบบเทพเจ้าเลยที่มาช่วยเวียดนามคว้าแชมป์ได้เหมือนเสกเข้ามาแต่ผมคิดว่างานนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนยังเคลียร์กันไม่ลงตัวโดยเฉพาะการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่เวียดนามนั้นต้องเจองานใหญ่งานหนักมาเลเซียก็เสริมทัพมาแปดคนในการโอนสัญชาติคิดว่าน่าจะไม่ง่ายสำหรับเวียดนามนะครับแต่ในส่วนของไทยเราเนี่ยผมว่าทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพรอบคัดเลือกน่าจะได้ชุดใหญ่ตัวหลักมาร่วมแข่งขันและสายของเราก็ไม่ได้แข็งมากขนาดนั้นนะครับมีแข็งอยู่ทีมเดียวน่าจะเป็นเติร์กเมนิสถานยังไงก็รอชมรอติดตามกันนะครับแต่ที่แน่ๆสิบสี่กุมภาพันธ์นี้ต้องรอชมน้องๆอายุยี่สิบปีของไทยเราก่อนโดยผมเองก็จะมาอัปเดตเรื่องราวหลังเกมให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเดิมเอาละในส่วนของคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มได้เลยเจอกันใหม่ข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย